วันนี้พวกเราหาเรื่องเก่งที่จะพาทุกคนไป
หาเรื่องเก่ง หาเรื่องรู้
หาเรื่องเที่ยว
หาเรื่องเก่ง
หาเรื่องเก่ง วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่จังหวัด
อยุธยาค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่วัด จุดๆๆเดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ตรงนี้เออ
พรึบ
แต่วันนี้นะคะ เราก็ขาดสมาชิกหนึ่งคนนะคะเนื่องจากติดเรียนแล้วก็หนึ่งคนโดดเรียนนะคะ
และอีกหนึ่งคนก็คือว่างจากการเรียนนะคะ แล้วก็ยังมาวัดมันสวย เดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตภาพทั้งหมดที่เราถ่ายแล้วก็เข้าไปค่ะ แล้วเราจะไปไหนกันต่อคะคุณดีมคะ
อ่าเรากำลังจะไปอุทยานประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็เรายังคงคอนเซปต์เดิมเลยค่ะ เพราะว่ายังไงก็หาเรื่องเก่งยังไงก็ต้องหลงอะเนาะ
ค่ะ อุ้ยเราไปเหมารถมาพันหนึ่งค่ะทุกคน ตอนแรกคือ
พูดเหมือนเรามากันสองคน
no I'm not to prepare I'm มากับ
no ทุกคนคะมาวัดนะคะ ที่อยุธยานะคะ ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เราต้องใส่กางเกงขายาวด้วยนะคะทุกคน
ยี่สิบ อย่าคิดว่า สองพันยี่สิบ แล้วก็จะใส่ขาสั้นได้ไม่จริงนะคะนี่ค่ะ
มันไม่มีมารยาทนะคะ
ขายาวนะคะ ตีมอยุธยาโดนไปร้อยหนึ่งค่ะ ไม่มีให้เช่านะคะ ช่วงโควิดค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปขึ้นกระเช้ากันค่ะ เนื่องจากว่าเราอะขี้เกียจรอเพื่อนแล้วกล้องสั่นไม่ไหวมาก เราขี้เกียจรอเพื่อนแล้วเขาถ่ายกันเยอะเหลือเกิน เราพอใจแล้วเราก็จะเดินกลับขึ้นกระเช้า เพื่อที่จะไปวัดอีกวัดหนึ่งนั่นก็คือวัด
มหาธาตุ
สุดยอดเดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นค่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่
ไปค่ะ
บาย
ค่ะแล้วเราก็ลืมบอกไปนะคะว่าการที่จะมาวัดนี้เนี่ยก็คือต้องนั่งกระเช้าจากฝั่งนู้นนะคะ เพื่อข้ามมาฝั่งทางวัดค่ะ ทางทางวัดก็จะมีกระเช้าให้แล้วก็สามารถไม่ไม่เสียเงินนะคะ แต่ว่าสามารถบริจาคได้ตามศรัทธานะคะ คือตู้นี้นั่นเองค่ะ ถ้าคนเรา
ก็นี่กระเช้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไปค่ะ กลับกันเถอะค่ะ กระเช้ามาแล้วค่ะ เป็นอะไรอ่ะ ไปค่ะไปค่ะ
ไปกันค่ะทุกคน
กระเช้าที่นี่ก็หวาดเสียวหน่อยนะคะ เห็นแต่นาคอย คนสวย ไปค่ะ ขึ้นกระเช้าขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ อินเสิร์ตกระเช้าค่ะ พอเข้าขึ้นได้ไม่เกินสิบคนนะคะ แล้วก็พอเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาที่ขั้นลงด้วยค่ะ วันนี้เพื่อนถ่ายรูปกันยาวค่ะ เพราะงั้นเราก็จะไป private กันสองคนค่ะ ขอนั่งด้วยนะคะ รอรถออกค่ะ สวยๆค่ะ
อันยอง
ไข่ค่ะแก้ไข
ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่วัดชัยนะคะ
เก็บกลุ่มเลยค่ะ
มึงแต่ว่าเช่าชุดไทยอ่ะ ร้อยเดียวเองนะ
อยากใส่แหละรู้
ก็ไม่ได้มาบ่อยปะ
เอาไปเช่า
มึงเช่าปะ
<laughs> ถ้าถ้าเช่าเออ
ไว้วันหลังก็ได้
เก๋แม่คือเราแทนที่เราน่าแบบน่าจะถ่ายแบบเห็นข้างหลังอะเพื่อให้เห็นวิวไม่ได้เห็นหน้าเรา วัดชัยนะคะก็หลังจาก ช่วง New Normal นะคะคนน้อยมากแนะนำว่าวันนี้ไม่มีแดดค่ะคุณพี่ แนะนำนะคะให้มาเที่ยวไทยฟื้นฟูกันค่ะ
เราสามารถเก็บได้
เหยียบได้อุ๊ย <laughs> ให้เหยียบไม่ได้ยังไงอย่างนี้เหรอนี่เหรอ นี่เหรอ ขอร้องเถอะ ก็เพื่อนบอกเหยียบได้ไหมก็เลยสาธิตให้ว่าเหยียบถ้าไม่ถ้าเหยียบไม่ได้มันจะเป็นอย่างนั้น
ถ่ายติดคนอื่นติดค่าลิขสิทธิ์
เอ้า คุณพี่ถ่ายให้หน่อย เดี๋ยวถ่ายติดคุณพี่คุณพี่ด้วยค่ะลิขสิทธิ์
เรียกแล้วพวกมึงหันมาแล้วไงเมื่อกี้
กูเหมือนว่า
อันยอง
เออ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับรายการคนพาแหล สู่ช่วง
ลมเย็น
ลมเย็นๆเรามาเล่นชักว่าว
เอ้ยอย่าหยาบคาย
ใส่เพลงใส่เพลงสมมติจะใส่เพลงกระจกอันนั้นกระจกหกด้านหกเหลี่ยมไหม
ไม่เราเพิ่งให้สกาย
มาถึงสองคน
ถ่าย
ถ่ายข้างบนดีกว่า
ถ่ายติดกูแล้วนี่กูเห็นนะเช็คเลย สองล้าน
โอ้โห
เจอกัน
อมิเนเกะกู
ไม่โดนหรอกคลิปยังไม่โดนคลิปยังไม่ได้ตังค์
อืม ไปค่ะเราจะพาเดินสำรวจ อ่ารอบวัดชัยนะคะ
What sorry What sorry what channel Hello, my name is Lynn. Today I'm a guide. I will show you about วัดชัยวัฒนาราม
ไกด์ดีมคะขอประวัติว้าย ลมแรงมาก ไกด์ดีมคะขอประวัติอ่าวัดชัยวัฒนารามหน่อยค่ะ
เอ่อวัดชัยวัฒนารามนะคะ Search Google
ขอร้องคุณพี่
โอ้รูปนี้สวย
อืม แนะนำนะคะทุกคนมาเที่ยวอยุธยากันค่ะ
ปลายฝนต้นหนาวนะคะอากาศดีไม่ร้อนเลย
ดีมาก ลมพัดสบายค่ะ นี่น่าจะเป็นวัดที่ฉันเคยมาตอนปมสาม ใช่ ฉันมาถ่ายกับเพื่อน คือเพื่อนๆก็ได้รูปกันไปอีกหลายกลุ่มแล้วอะ
มึงเกาะกับเพื่อนไว้ยังไงมึงก็ได้ลูก
แต่เราต้องถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าเราจะไป YouTube ไปค่ะ ไปค่ะ เราจะพาเดินรอบวัดรามนะคะ
วัดรามคืออะไร
เอ้ยวัดชัย ก็รามไงมันรามสุด เออ คุณพี่คะอย่าเป็นยอสวยค่ะ เอ้ยตรงนี้เข้าได้ค่ะคุณพี่ เขานอต ทางนี้เข้าได้ตรงนั้นเข้าไม่ได้ ไม่งั้นเขาก็ เขาก็อู้ ลองไหม ลองไหม
โอ้
ใช่วัดนี้ป้าที่เขาบอกว่าเขาเอาสมบัติมาฝังไอ้ไว้ข้างบนน่ะ
ไม่รู้ ซีจีนะมันเป็นแบบว่าก็เก่งเหมือนกัน
อืม ห้ามขึ้นข้างบนค่ะ สวยนะคะทุกคนแนะนำค่ะให้มา ถ้ามาเที่ยวก็คือเผื่อเวลาชั่วโมงสองชั่วโมงค่ะ ลมดีด้วยนะคะ สวัสดีจ้าทำไมเดินกันเร็วจัง อะไรนะ
ขายาว
เคยเดทไหม อุ้ย ทำไมเมื่อกี้ฉันเหมือนเห็นผู้หญิงอยู่ตรงนั้น คุณพระเอาแล้ว
อ่า
แค่นี้ก่อนแล้วกันค่ะ
คุณคะ
เรากำลังจะไปไหนกันคะ
วันนี้เราเพิ่งกลับจาก เออ
ไม่เรากำลังจะออกจาก
ที่ <laughs>
เราทำไม ได้
ไม่มีบทอ่ะ
อย่าน้อยใจได้ปะ
ได้
ด้นสดด้นสด
ได้อยู่
อ่ะอีก
เอาใหม่ได้ปะ
ไปเลยค่ะ ไปยาวๆเลย
ก็คือวันนี้เราอยู่ที่อยุธยานะคะแล้วอันนี้ก็คือเมืองเก่ามันตกล่องค่ะ
คือเราพูดกันนะ
วันนี้อยู่ในรายการ เธอเที่ยวไทยค่ะ เอาไม่เอารายการมา
เฮ้ยลิขสิทธิ์
เออลิขสิทธิ์
โดน โดนเก็บลิขสิทธิ์แล้วหนึ่ง
แล้วก็กำลังจะไปตลาดกันนะคะ
ใช่จ้าแล้วตลาดจะปิดหกโมงแล้ว
ไปตลาดอะไรคะตลาดอะไรคะ
ตลาดน้ำอยุธยาจ้า
อยุธยาค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรานะคะก็จะไปขึ้นสามล้อกันนะคะเพื่อไปตลาด
ทุกคนคะหาเรื่องเก่งเป็นพิธีกรแล้วนะคะ
ใช่จ้า
ค่ะ
ออกจากช่องค่ะ ออกจากช่องแล้ว
มีมีงานอาชีพเสริม
เออน่าจะเอาไม้เซลฟี่มาเนาะสวยอ่ะ
ออกจากช่องแล้วค่ะดิฟออกจากช่องแล้วค่ะ
ซื้อแสงดีอ่ะ
มามาเข้าเข้าเข้ากล้องกล้อง
แสงสวยค่ะ
เออเห็นปะสวยมากเลย
แสงสวยคนก็สวย
เออเนาะ ค่ะเดี๋ยวเราก็กำลังจะออกจากวัดชัยนะคะเพื่อไปตลาดน้ำค่ะไปกันเลยค่ะ
ค่ะระวังบันไดค่ะระวัง
อันนี้ค่ารถของ
ก็ถึงเยียวยาแล้วค่ะแล้วก็ออกแล้วค่ะ
ไม่ใช่กำลังเข้านะคะทุกคนเรากำลังจะกลับแล้ว
กำลังกลับแล้วค่ะ ไม่ใช่มาถึงก็คือ ลืมถ่ายแล้วก็ <laughs> กำลังจะกลับแล้ว
กูกำลังถามหารถตึงเลย
แต่ตุ๊กตาโอ้โห
โชว์ดิโชว์ดิ
เย้
เฮ้ยเจ้าเนี้ยอร่อยมากแนะนำ
อร่อยมากอันนี้อร่อยมากจริง
อร่อยเหมือนกันค่ะ อร่อยเหมือนกัน นี่ก็อร่อยค่ะเอามาแสนหนึ่ง
เฮ้ยไม่เกี่ยวเดินเข้ากล้องเองมึง
ติดหน้ากูเลย
เออเดินเข้ามาเอง
มาก็กูจะนะแล้วก็อันนั้น จริงเหรออะไรมึงถ่ายติดรถดิถ่ายติดรถดิ
อะไร ที่รถ
เห็นไหมกูไม่ได้เดินเข้ามึงถ่ายเข้าไป
<laughs>
เนาะไม่มีใครมีแบงค์เลยเหรอ
ทัวร์วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ปะ
รู้สึก
ขึ้นเลยค่ะ
เหมือน
ตูดตูด
ผะอืดผะอม
เอชเจพีเอช
แบบบอกไม่ถูกกูหิวทั้งวันเลยไม่
หมายเลขท่านอยู่ข้างบน กรุณารัดเข็มขัดให้เรียบร้อยหมายเลขท่านอยู่ข้างบนเลขอะไรคะ
แบงค์พัน
เอ็ม ยี่สิบสี่
สามร้อย สามร้อยแปดสิบใช่ปะ
อ๋อใช่ค่ะ
ไปค่ะกลับ
ปิดคลิปแล้วเหรอ
ยังยังถืออยู่เลย
หมายเลขอะไรคะ
รออะไรอ่ะ
เราจะถามความรู้สึกของเพื่อนๆ
อายี่สิบสองข้างในค่ะชิดเลยค่ะ ถ่ายเลยค่ะ
โอ้
เอชเจพีเอช
No ใครอ่ะ
ตู้ธนาคารอยู่นู่นอ่ะ
เออ
กดได้
อ๋อ ยืมปะล่ะ
กดไม่ใช้บัตรได้
ธนาคารอื่น ธนาคารอื่นนะ
ไม่รู้
ไม่ได้ ก็ก็ยืมปะล่ะ
มีใบไหม
คือเราให้เพื่อนยืมได้นะเว้ยแต่เราไม่แต่เราจำเลขบัญชีตัวเองไม่ได้
ก็เดี๋ยวให้เพื่อนมากดคืนไงที่ฟิล
สแกนก็ได้นี่ มึงเอาถุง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 
ตกลงพี่ว่ามีใช่ปะ
ถุงอะไรของกูวะ
มี
ถุงกางเกงอ่ะ
เออที่นี้ก่อนแล้วก็ค่อยกดคืน
ทับอยู่ข้างมัน
มีร้อยเดียวอ่ะ ไม่มีสิบเอ็ดบาท
ทัวร์วันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีค่ะ อากาศดีค่ะ
จ่ายไปแล้ว
แล้วมีอะไรอีกไหม
แต่กูเจ็บใจเรื่องกางเกงค่ะ
เราผิดเองเออเราผิดเอง
จบการรีวิว เราไม่ได้ผิด
รู้สึกไงบ้างอะ
สวย หมายถึงว่าถ่ายรูปสวยมาก แต่ต้องอินเสิร์ตให้ดูเลยนะว่าขึ้นข้างๆเลยว่ารูปเนี้ยสวยมากจริง
ไม่กูตัดเอง <laughs> กูเป็นคนตัดกูจะไม่แกล้งตัวเอง
ก็คือรหัสจองเหรอ
อยากได้ถุงกางเกงอ่ะ
ทริปหน้าเอาใส่ชุดด้วยนะเออ
ถุงอยู่ไหนวะ
แสนหนึ่งแสนหนึ่ง
น้ำจะหก
เพราะว่าแบงค์ด้วยค่ะอีดอก
หยิบไม่ได้หยิบหน่อย
ซ่า
ระวังเปียกนะ
ตอนแรกกะจะนับแต่ว่าแต่ดูเอาพอแบงค์มานะ
ก็เดี๋ยวมันนั่น
โอ้โห จะยืมเลยนะ
แฉะปะเนี่ย ขึ้นได้ปะ
มากันแปดคนเอาเอาพ่อเวงมาแค่คนเดียว
ทุกคนคะ
แล้วลมใครอ่ะ
แต่พอแบงค์มึงอยู่นาน
ขอสัมภาษณ์คุณซาซ่าหน่อยค่ะวันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกว่าพลุงพลังมากเลยค่ะ ต้องดูเรื่องกระโปรงแล้วเฮียอะไรไม่รู้ สนุกกับทริปนี้ไหมคะ
คุณสกายคะ
อ้าวคุณสัมภาษณ์อยู่
อ่ะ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 
เก็บตัวไว้แล้ว
สนุกไหมคะกับทริปนี้
เออสนุกุค่ะ
สน ก สนุกพร้อมสองล้านนะคะ
โอ้ชวนมาจะมาอีกไหมคะทุกคน
เอ่อถ้าถ้าถ้ารอบหน้าจะขอศึกษาทางมาก่อนนะคะเดี๋ยวศึกษาทางมาเยอะ
สาขาแล้วก็กรุณาอย่าเลยด้วยค่ะ เลยแล้วก็เสียหนึ่ง
ค่ะ
มันคือคอนเซปต์
พันบาทค่ะ
ค่
ครบ
เออมันคือคอน
ะ
ครบสองล้าน sub
เซปต์
จบแบบนี้นะจ๊ะ
เดี๋ยวพาไปเชียงใหม่ต่อนะคะ
สองล้าน sub โป
สองล้านซับโอ้โหย
จะได้ไปชาติไหนเนี่ย
ครบสองล้าน sub เดี๋ยวพาไปเชียงใหม่นะคะ
โอ้
สารรับสามล้าน sub เดี๋ยวพาไปเกาหลีค่ะ
โอ้โห
เราจะไป repair ด้วยกันหมดนี้เลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าครบจริงอะต้องพาไปหรอก
ไปโมไปโมหน้าใหม่นะ
คุณพี่ดูเราแอบชอบแล้วว่าไอตี
จริงเหรอเขามองเหรอ
ไม่
มีคนทำล่มลอย
น้องตกรถ
วิ่งอะพี่
ยิ่งกว่าเน็ตไอดอลอีก
เร็วๆค่ะแม่
เอี่ยวมึงเอาขวานล่มขึ้นไป
กูไม่เกี่ยววะ
โอเคนะคะไปเลยค่ะ
เอาไว้ไหนไว้ไหน